resveratrol คืออะไร มีประโยชน์อะไร มีประวัติที่มาเป็นยังไง ช่วยชะลอวัยจริงไหม คำตอบทั้งหมดอยู่ใน อี พี นี้ครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาลำไส้อักเสบหรือว่า ไอ บี ดี นะครับ Inflammatory Bowel Disease กินอะไรนิดหน่อยก็ปวดท้อง กินอะไรนิดหน่อยก็ท้องเสีย ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดู แล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี at Wellness ครับ resveratrol นะครับ คือสารพฤกษเคมีที่พบได้ในสีของพืชผักผลไม้ ที่มีลักษณะเป็นสีม่วงและสีน้ำเงิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ถูกขนานนามว่าเป็นยาอายุวัฒนะ เหตุผลก็เพราะว่าการทำหน้าที่ของมันเนี่ยคล้ายกับการทำ caloric restriction mimetic ก็คือการจำกัดอาหารนั่นเอง โดยเข้าไปเปิดยีนที่ชื่อว่า ฟ็อกโซ ซึ่งเป็นยีนที่ทำให้อายุยืนยาว ผ่านเอนไซม์ที่ชื่อว่าเซอร์ตูอิน อ่ะ ฟังดูแล้วงงๆใช่ไหมครับว่ามันไปเปิดยีนอะไร ฟ็อกโซ เซอร์ตูอิน อะไรยังไง คือเอาเป็นว่าสารที่ชื่อว่า resveratrol เนี่ยมันเป็นสารที่มีอยู่ในธรรมชาตินะ เป็นสารไฟโตนิวเทรียนต์หรือว่าสารที่พบในพืชผักผลไม้ที่มีสีน้ำเงินสีม่วงนะครับ ทีนี้มันไปทำหน้าที่เปิดยีนที่ชื่อว่า ฟ็อกโซ แล้วมันคล้ายๆกับการที่เรากินอาหารแต่พอดี ไม่กินเยอะเกินไปนะครับ มันก็คือการรับประทานอาหาร เขาเรียกว่ากินพอดีอิ่ม ไม่กินอิ่มเกิน มันทำให้กระบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเนี่ยไม่มีมากเกินไป ลดการเกิดอนุมูลอิสระ ลดโอกาสการเกิดการทำลายพันธุกรรม หรือว่าทำลาย ดี เอ็น เอ แล้วถ้าเกิดทำลายพลาดใช่ไหม มันก็เกิดการอาจจะเกิดการ มิวเทชัน หรือการกลายพันธุ์ เพิ่มอายุไข แล้วก็ลดความเสี่ยงในการในการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือว่าโรค เอ็น ซี ดี นั่นเองนะฮะ ถามว่าเคยได้ยินประโยคใช่ไหมว่ากินน้อยๆจะได้กินนานๆ อ่า อันนั้นแหละคือ resveratrol มาดูประวัติกันบ้างนะครับว่า เอ๊ะ resveratrol เนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาอย่างไงบ้างนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสามเก้า นะครับ resveratrol เนี่ยถูกพูดพูดถึงเป็นครั้งแรก โดยบทความของนักวิจัยชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่ามิชิโอะทากาโอกะนะครับ เขาพูดว่าเขาพูดถึงแค่นั้นนะว่ามันพบอยู่ในพืชญี่ปุ่นที่ชื่อว่า White Hellebore นะครับ อาจจะอ่านสองอาจอาจจะออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ โหตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามเก้า นะครับ อันนี้คือครั้งแรกใช่ไหม ถัดมานะ หนึ่งเก้ ก้าหกสาม resveratrol เนี่ยครับ ถูกพบในรากของสาหร่ายปมญี่ปุ่น อาจจะฟังงงงงมันคืออะไร ลองไป search คำว่า Japanese knotweed ดูนะครับ ซึ่งถูกนำมาใช้ในการแพทย์แผนจีนแล้วก็แผนญี่ปุ่นมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว แต่เขาไม่รู้ไงว่าไอ้ข้างในนั้นน่ะในรากปมญี่ปุ่นหรือว่า Japanese knotweed ที่เขามารักษาเนี่ย เป็นภูมิปัญญานะ มันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า resveratrol โดยใช้ในการรักษาโรคต่างๆ จากการติดเชื้อ การอักเสบ โรคตับ โรคหัวใจ แล้วก็หลอดเลือด ถัดมานะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็ศึกษากันว่าทำไมประชาชนชาวฝรั่งเศสถึงได้มีรูปร่างนะครับ เพรียว ผอมเพรียวอ่ะ เขาเรียกว่าสมส่วนอ่ะ มี บี เอ็ม ไอ สมส่วน แล้วก็มีอัตราการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเป็นจำนวนน้อยด้วย เอ๊ะ มันดูย้อนแย้งนะ ทั้งๆที่ เอ่อ คนในกลุ่มชาวยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่จะอ้วน แล้วก็มีโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเป็นจำนวนเยอะ คุณต้องนึกย้อนกลับไปนะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย ความรู้อะไรมันยังไม่ได้พัฒนาขนาดนี้นะ ต้องนึกถึงว่าตอนที่คุณเป็นอย่างนั้นเนี่ย เขา เขาแค่สังเกตอะ แล้วเขาก็ ดูจากสถิติว่า เฮ้ย ดูลักษณะ บี เอ็ม ไอ ก็ผอม พอ พอดีพอดีนะ ไม่อ้วนนะ แล้วก็อัตราการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยต่ำ เทียบกันกับอายุไขเนี่ย ก็อายุไขยืนยาว ทั้งๆที่รับประทาน เอ่อ นมนมชีสชีสเนื้อเนื้อเนี่ย ไขมันอิ่มตัวสูงนะครับ แล้วเขาก็ไปสังเกตพฤติกรรมดูว่า เอ๊ะ ชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งคือนิยมกินไวน์แดง กินประจำอะครับ คือแก้วสองแก้ววันหนึ่งนะ กินเป็นประจำ เขาก็เลยเริ่มไปศึกษาดูนะครับ โดยด็อกเตอร์เซิร์ชเรนอลนะครับ นักวิจัยทางการแพทย์ชาวฝรั่งเศสเนี่ย เขาเริ่ม ตั้งข้อสังเกตว่ามันเกิดความสับสน เกิดความพาราด็อกซ์ เกิดความ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ตรงกันข้ามอ่ะ คือตั้งเป็นภาษาไทยเนี่ย เรียกว่าโภชนะเภสัชจากแก้วไวน์ อ่า เพราะมันเกิดว่า เฮ้ย มันเริ่มมีอะไรมันบางสิ่งบางอย่างนะ มันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างในแก้วไวน์แดงนี่แหละ ภาษาอังกฤษเรียกว่า French Paradox นะครับ ในปี สองพันสี่ นะครับ อ่า เริ่มปี สองพัน ละ ดอกเตอร์เดวิด ซินแคลร์ นะครับ แห่งโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ด ได้ทำการศึกษา resveratrol ในสัตว์ทดลอง พบว่าสามารถเพิ่มอายุไขของยีสต์ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอายุไขของแมลงได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอายุไขของหนอนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงในหนูทดลองก็พบว่ากลุ่มที่ได้รับ resveratrol เนี่ยมีอายุที่ยืนยาวกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับนะครับ เอ่อถ้าเกิดว่าณปัจจุบันนะมันเริ่มรู้แล้วว่ามันสามารถอธิบายในเชิง mechanism ได้แล้วว่า อ๋อ มันเข้าไปเปิดยีน FOXO นะ ผ่านเอนไซม์ sirtuin นะ มันก็เลยทำให้อายุขัยเนี่ยมันยืนยาวขึ้น เปรียบเสมือนกับการที่คนที่ไม่ได้กิน resveratrol เลยนะ คนสมัยก่อนที่ เขาเรียกว่า เอ้ย กินพอแล้ว อิ่มพอละ ไม่กินเยอะ ไม่กินเยอะเธอนะครับ ก็คือการกินพอดีอิ่ม แต่เผอิญว่าไอ้ pathway เนี่ย resveratrol มันสามารถทำได้ เขาก็เลยเรียกภาษาอังกฤษนะว่าเอ่อ caloric restriction mimetic นั่นเองอ่า มาดูประโยชน์กันบ้างดีกว่าว่า เอ่อประโยชน์ของ resveratrol มีอะไร อย่างแรกนะครับ ช่วยทำให้อายุยืนขึ้นในสัตว์ทดลอง อย่างที่สองนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตอ่ะอย่างที่บอกนะ ถึงแม้นะเราจะเราจะค้นพบตอนแรกว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่หลังๆเนี่ยเราเริ่มรู้แล้ว มันส่งผลต่อเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ช่วยปรับสมดุลไขมันในเลือดนะครับ lipid profile ให้มันมีความสมดุลมากขึ้น ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้เจริญเติบโต ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อเข่าเสื่อมอ่าเพราะมันเป็นหนึ่งใน antioxidant ไง ช่วยเพิ่มการตอบสนองต่อ ฮอร์โมนอินซูลินอ่าปรากฏว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันช่วยทำให้ insulin sensitivity ครับการตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินดีขึ้น แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ไม่ใช่ว่าคนเป็นเบาหวานแล้วคิดว่าจะมากิน resveratrol แล้วจะหายนะครับ มันจะต้องปรับพฤติกรรมต้องควบคุมอาหารเลือกกินอาหาร จี ไอ จี แอล ต่ำแล้วก็ออกกำลังกายอย่างอื่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปอ่ะวนกลับมาที่เรื่อง resveratrol นะครับ ช่วยบำรุงสุขภาพของสมอง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งการอักเสบของร่างกาย ช่วยบำรุงสุขภาพของ ระบบประสาท อ่าเห็นไหมครับว่าถึงแม้ตอนแรกนะมันจะเริ่มศึกษามาจากเรื่อง เอ่อการที่มันไปเปิดยีน FOXO ใช่ไหมแต่จริงๆมันออกฤทธิ์ในด้านอื่นๆด้วยนะเป็น antioxidant เอยช่วยทำให้ lipid profile ดีขึ้น มันก็เลยทำให้ความดันดีขึ้น ก็ลดโอกาสในการเป็นโรคหลอดเลือดแล้วก็โรคหัวใจ ทีนี้มันก็เป็น antioxidant ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ มันก็ช่วยออกฤทธิ์ในสมองได้ ออกฤทธิ์ในข้อเข่าได้ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ก็สมเหตุสมผลนะ ทีนี้มาดูกันบ้างว่าอ่าแล้วเราอยากจะได้ resveratrol เนี่ย ต้องไปกินในไวน์แดงอย่างเดียวเลยไหม ไม่ใช่ คุณต้องนึกย้อนกลับไปนะครับว่าในไวน์แดงเนี่ยเขาทำมาจากอะไร มันก็ทำมาจากองุ่นสีแดงนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าใครเคยไปดูวิดีโอขั้นตอนการทำเนี่ยเขาก็จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอาคือน้ำองุ่นเนี่ยเขาก็เอาไป แต่เขาเอาเปลือกเนี่ยแหละมาหมักนะ จริงๆแล้ว resveratrol เนี่ยหลักๆเลยนะมันอยู่ในเปลือกเปลือกองุ่นนะสีแดง มาดูกันดีกว่าว่าถ้าในอาหารธรรมชาตินะครับที่มี resveratrol เป็นส่วนประกอบเนี่ย มันมีมากน้อยมันไม่เท่ากันอยู่ละและยังไงยังไงมันไม่เท่ามันไม่มากเท่ากับอาหารเสริมแน่นอน การที่คุณคาดหวังนะ ว่าคุณจะไปกินไวน์แดงเพื่อได้รับ resveratrol เนี่ย มันอาจจะ เขาเรียกว่า มันอาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะอย่าลืมว่ามันมีแอลกอฮอล์ด้วยดื่มเยอะเกินไปก็ใช่วีนะครับอาจจะดื่มวันละแก้วเนี่ยก็ยังพอที่จะถูถ่ายพอที่จะได้แต่ถ้าดีกว่านั้นน่ะคุณก็ไปกินจาก อาหารธรรมชาติอย่างอื่นหรือกินจากอาหารเสริมที่ไม่มีแอลกอฮอล์ไงถูกไหมฮะสมเหตุสมผลไหมครับ อ่ะมาดูกันบ้างดีกว่าว่าแล้วมันจะมีอยู่ในอะไรบ้างนะครับในไวน์แดงเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด มิลลิกรัมต่อหนึ่งแก้วแล้วแต่ยี่ห้อนะนะครับ เอ่อผมจำไม่ได้แล้วมันจะมีตอนนั้นเขามีมีทำแบบสำรวจออกมาว่ามียี่ห้อไหนที่เยอะหน่อยแต่ยังไงเต็มที่เห็นไหม หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด มิลลิกรัมต่อหนึ่งแก้ว มันไม่ได้เยอะมากนะครับ อันต่อมานะครับอาหารไทยกันบ้าง เปลือกถั่วลิสงอ่าเวลาเราคุณไปกินถั่วเนี่ยอย่าไปกายเปลือกออกนะกินถั่วกินเปลือกมันด้วยนะครับมีอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด มิลลิกรัมต่อหนึ่งถ้วยนะครับ อันต่อมานะครับเปลือกองุ่นประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ไมโครกรัมฟังดีๆนะไมโครนะมันเมื่อกี้มิลลินะต่อหนึ่งกรัม อันต่อมาบางคนฟังตรงนี้ปุ๊บเวลาซื้อองุ่นมาเอาเฉพาะเปลือกมากินนะ <laughs> ก็ได้นะเพราะอย่าลืมว่าจริงๆแล้วในองุ่นเนี่ยน้ำตาลสูงปี๊ดเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลย อันต่อมานะครับบลูเบอร์รี่มีประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ พิโคโม โอ้โหต่อหนึ่งกรัมนะครับ อันต่อมานะครับแคนเบอรี่มีประมาณเจ็ดร้อยนาโนกรัม ต่อหนึ่งกรัมอันต่อมานะครับดาร์กช็อกโกแลตที่เขาบอกมีประโยชน์กันนักหนาเนี่ย มันมีประโยชน์หนึ่งในนั้นก็คือว่ามันมี resveratrol อยู่ด้วยแต่มันมีอยู่กระจึงหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแปด มิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมแต่ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับ เอ่ออันสุดท้ายนะครับเปลือกพิทาชิโอนะครับประมาณ เก้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัม นะครับคือบางทีเนี่ยการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเนี่ยเราไม่ใช่ว่า จะไปเน้นแต่อาหารเสริมอย่างเดียวเราต้องมันต้องในหลายอย่างอาหารธรรมชาติด้วยอาหารเสริมด้วยออกกำลังกายด้วยอารมณ์ด้วยเอนหลังด้วยอุจจาระด้วย ทุกอย่างรวมๆกันเป็นสุขภาพองค์รวม อ่ะสรุปสุดท้ายนะครับ resveratrol เนี่ยมันก็คือสารไฟโตนิวเทรียนหรือว่าสารพฤกษเคมีชนิดหนึ่งที่พบได้ใน พืชผักผลไม้ที่มีสีม่วงสีน้ำเงิน ทำหน้าที่คล้ายๆกับการควบคุมการกินไม่ให้มันกินเยอะเกินนะครับก็คือการหลอกร่างกายนั่นแหละทำให้ยีนฟอกโซเนี่ยมันเกิดการทำงานขึ้นมันก็เลยส่งผลต่อนู่นนี่นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะ มีประโยชน์ เยอะแยะไปหมดเลยนะตั้งแต่เรื่องการต้านอนุมูลอิสระนะครับทำให้อายุยืนยาวขึ้นนะครับ ทำให้ไขมันในเลือดเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็มันก็เลยส่งผลต่อการปกป้องเซลล์ด้านอื่นๆรวมถึงการทำให้การตอบสนองต่ออินซูลินเนี่ยมันดีขึ้นด้วยแล้วก็พบมากใน ทั้งเปลือก องุ่นนะครับไวน์แดงหรือแม้กระทั่ง ดาร์กช็อกโกแลตนะครับอ่าเป็นต้น อ่ะสำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันนะครับอยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ